Le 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 le.
บนเทือกเขาสูงทางภาคเหนือของไทย ในพื้นที่กว่า 100,000 ตารางกิโลเมตร มีชนกลุ่มน้อยอาศัยอยู่กระจัดกระจายกันไปทั่ว รู้จักกันในนาม กะเหรี่ยง ม้ง เย้า อีก้อ มูเซอร์ และลีซอ ทุกเผ่าต่างมีวิถีของตนเอง ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการถางป่า ทำไร่ และปลูกฝิ่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงตระหนักถึงปัญหาที่มาจากชนกลุ่มน้อยเหล่านี้ มีพระราชประสงค์ที่จะทรงช่วยเหลือโดยมิได้คำนึงถึงเรื่องสัญชาติ พระราชทานที่ทำกินเป็นหลักแหล่งให้
คือที่เกิดโครงการเกิดการช่วยเหลือเขาอย่างจริงๆจังๆเนี่ยก็เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็เนี่ยมีรับสั่งให้วิจัยเรื่องหาผลไม้หาพืชอื่นมาปลูกแทนเนี่ยเราก็ไปหาชาวบ้าน หมู่บ้านหนึ่งแล้วก็ให้เขาปลูกอย่างเงี้ยแล้วเมื่อปลูกเขาได้สำเร็จเงินเข้ากระเป๋า แล้วเนี่ยหมู่บ้านใกล้ๆก็มาขอเอาบ้างอะไรแบบนี้มันก็เลยกระจายกระจายออกไป
สมเด็จท่านเขามีโครงการพระราชดำริมาพวกผมก็ เข้าไปเรียนฝึกท่านให้อาจารย์เข้ามาสอนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเงินพวกผมก็สนใจมากแล้วก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้ไปเป็นนักเรียนของท่าน
ทรงส่งเสริมการศึกษาให้เด็กๆ อ่านเขียนภาษาไทยได้ และที่สำคัญ สมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงเรียกพวกเขาเหล่านั้นว่า ชาวไทยภูเขา สร้างความภูมิใจของความเป็นคนไทยให้อย่างเต็มภาคภูมิ
Go mo mu go mo kwa.